นี้นะคะ เราจะมารีวิวอะไรกันดีกวิน จะมาบอกว่า ถ้าใครเข้าเซเว่นต้องเจออันนี้แน่ๆ แล้วชอบในคอนเซปต์ของเขามากเลยก็คือมีไม้จิ้ม แล้วก็ผลไม้แช่อิ่ม แล้วก็พริกเกลือ มันกินแบบ very easy มากทำให้เราแบบเวลาที่เราอยู่บนรถ และมันไม่มีอุปกรณ์ใด ๆ ในการที่จะอุ้ยน้ำลายไหลอะแบบเทใส่ถุงรวมแล้วก็คลุก หรือไม่ก็ใส่ถ้วยชามอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เปิดออกมาเลยพริกเกลือ อย่างนี้มีคนอยากอยู่ในกล้อง แล้วก็หนึ่งสองฟาบเทพริกเกลือไว้อย่างนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็คลุกคลุกคลุกแค่นี้เสร็จแล้ว ได้ผลไม้คลุกพริกเกลือได้แล้ว แล้วก็ จริง ๆ เราควรจะเอาไม้จิ้มออกก่อน แล้วก็ไปแงะเอาไม้จิ้มออกมาอย่างนี้ เฮ้ย มันแบบ เขาสร้างมาเพื่อนักเดินทางที่อยู่บนรถแล้วก็ขาดถ้วยชามช้อนส้อมเย็น
กินจนหมดเกลี้ยง
เลอะมาก แล้วล่าสุดคืออะไรรู้ป่ะพอจะขึ้นรถไปไหนสักที่หนึ่งอ่ะ มันจะต้องมีพริกเกลือเค็มแบบนี้ไป คือเราซื้อผลไม้จนร้านเขาอ่ะ จะคุ้นกัน เขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะกินพริกเกลือ ไม่เอากะปิ ไม่กินน้ำพริกกะปิ ก็จะเอาให้แบบนี้เยอะๆเลยอ่ะ แล้วก็พกอันเนี้ยขึ้นรถเท เพราะว่ามันเค็มไม่พอ เกลือของร้าน เกลือของยี่ห้อเนี้ยมันเป็นเกลือน้อยเกินไป ความเค็มไม่ได้อ่ะ เราก็เลยพกแบบเนี้ยติดรถไปด้วยปรุงเพิ่ม มันแบบเฮ้ยมันได้อะมันแบบ กวิน กวินล้างจานให้แม่พ่อ จริง หัวจะปวดกวิน เดี๋ยวแม่กินก่อนไปจัดการแบบ